สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงงาน PBL ในหัวข้อเรื่อง โคราชมหานคร แห่งบรรพชีวินโลก ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ กับผมเด็กชายพิพัฒน์พรหมภา ชื่อเล่นชื่อแชมป์ อยู่ชั้นป .หกทับหนึ่ง โรงเรียนประภามนตรีสองครับ
ส่วนกับผมเด็กชายอดิเทพพรหมภา ชื่อเล่นชื่อเอ็นอยู่ชั้นป สี่ทับหนึ่งอยู่โรงเรียนประภามตรีสองครับ
โคราชมหานคร แห่งบรรพชีวินโลก เป็นโครงงานที่ศึกษาเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ เช่น ซากดึกดำบรรพ์พืช ซากดึกดำบรรพ์สัตว์ และซากดึกดำบรรพ์ร่องรอย ที่ค้นพบในจังหวัดนครราชสีมา และกระผมได้ท่องเที่ยวที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่บ่อยครั้ง และได้มีโอกาสท่องเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ช้างดึกดำบรรพ์และไดโนเสาร์อยู่บ่อยครั้ง และได้เยี่ยมชมซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกค้นพบในจังหวัดนครราชสีมา แต่ด้วยระยะเวลาการเยี่ยมชมที่จำกัดจึงไม่สามารถเจาะลึกรายละเอียดและข้อมูลได้อย่างเต็มที่ ภายหลังได้ทราบว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ติดหนึ่งในสิบของโลกและเป็นแห่งเดียวในเอเชีย วัตถุประสงค์ของโครงงานเพื่อศึกษาเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ในจังหวัดนครราชสีมาว่ามีอะไรบ้าง ประเภทของซากดึกดำบรรพ์ ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ และก็ผมได้ไปลงพื้นที่จริง เพื่อไปเยี่ยมชมซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกค้นพบในจังหวัดนครราชสีมาที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ช้างดึกดำบรรพ์และไดโนเสาร์จังหวัดนครราชสีมา
พี่แชมป์คะ ที่พี่แชมป์พูดว่า โคราชมหานคร แห่งบรรพชีวินโลก ตรงคำว่า บรรพชีวิน แปลว่าอะไรเหรอคะ เชนไม่เข้าใจเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยเชน เรากำลังจะอธิบายอยู่พอดีเลย ทุกท่านคะ พร้อมที่จะฟังความหมายของคำว่าบรรพชีวินหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าใจพร้อมๆกันเลยครับ บรรพชีวินหรือซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิล หมายถึงส่วนหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ถูกเก็บรักษาไว้ในหินตามธรรมชาติ ซากหรือร่องรอยของบรรพชีวินที่ประทับอยู่ในหิน บางแห่งเป็นรอยพิมพ์ รอยตีนสัตว์ มูลสัตว์ ถ่านหิน ไม้กลายเป็นหิน เป็นยังไงบ้างเชน ฟังพี่อธิบายแล้วพอจะเข้าใจไหมครับ
ก็พอเข้าใจอยู่นะครับ บรรพชีวินคือซากดึกดำบรรพ์อย่างเช่นซากสัตว์ที่ตายแล้วหลายร้อยล้านปี ที่ถูกทับถมกันในชั้นหินตะกอน ทับถมกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งผุดขึ้นมาจากการที่ชั้นหินถูกทำลายจนถึงชั้นที่มันอยู่
ดีมากเลยเชน แต่ซากดึกดำบรรพ์ไม่ได้หมายความว่ามีซากดึกดำบรรพ์สัตว์ทั้งหมดนะเชน ก็ยังมีซากดึกดำบรรพ์พืช ซากดึกดำบรรพ์สัตว์ และซากดึกดำบรรพ์ร่องรอย
แต่เอ๊ะพี่แชมป์พูดนานขนาดนี้แล้วทำไมโคราชถึงเกี่ยวกับบรรพชีวินล่ะ
ดีมากเลยเชน เป็นคุณสมบัติที่ดีของนักวิทยาศาสตร์ ถ้าเชนอยากรู้แล้วก็ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลย โคราชมหานครแห่งบรรพชีวินโลก โคราช หรือจังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จึงครอบคลุมชุดชั้นหินครบทั้งสามมหายุค เริ่มตั้งแต่หินมหายุคเก่า ซึ่งเป็นหินปูนรูปทรงภูเขา ยอดตะปุ่มตะป่ำทางตะวันตกในเขตอำเภอปากช่อง ต่อมาคือหินมหายุคกลาง ซึ่งเป็นภูเขาหินทราย ยอดลาด หรือยอดลาดแบบเขาอีโต้ ซึ่งอยู่ทางตอนกลางของอำเภอสีคิ้ว และสูงเนิน และสุดท้ายนี้เป็นที่ราบลุ่มดินตะกอนน้ำพา หรือตะพัดกรวดของลำตะคลอง หรือลำมูล ที่จัดอยู่ในหินมหายุคใหม่ ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา และอำเภอขามทะเลสอ
โอ้โห พี่แชมป์เราเดินทางผ่านเส้นทางนี้มาหลายครั้งแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นทางดึกดำบรรพ์ถึงสามมหายุคเลย
ใช่แล้วเชน เราก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าโคราชอยู่ใกล้ๆแค่นี้ ขุดค้นพบฟอสซิลเป็นจำนวนมากถึงสามมหายุคแน่
เชนชักจะอยากรู้แล้วสิ ว่าที่โคราชนั้น มีซากดึกดำบรรพ์อะไรบ้าง
ถ้าเชนอยากรู้แล้วก็จับตาดูให้ดีๆนะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง ซากดึกดำบรรพ์ยุคเก่า ซึ่งเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง พบในหินปูน อำเภอปากช่อง ได้แก่ คดข้าวสาร ปะการัง แอมโมนอยด์ พลับพลึงทะเล ที่บ่งบอกว่าแดนปากช่องคือทะเลดึกดำบรรพ์เมื่อ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อน ฟอสซิลมหายุคกลาง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลาน พวกไดโนเสาร์ หอย และไม้กลายเป็นหิน อายุกว่า หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน ซึ่งพบในหินกรวดมนปนปูน หรือหินทราย ในอำเภอสีคิ้ว ถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา บ่งบอกถึงพื้นที่ราบลุ่มน้ำในภูมิอากาศร้อนกึ่งแห้งแล้ง นอกจากนี้ยังค้นพบไดโนเสาร์พวกอีกัวโนดอนมากที่สุดในอาเซียน ทั้งราชสีมาซอรัส สยามโมดอน และค้นพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดคือซิรินทอนา ขนาดลำตัวยาว หก เมตร นอกจากนี้ยังค้นพบไดโนเสาร์กินเนื้อที่คาดว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียน ลำตัวยาว สิบ เมตร หัวกะโหลกยาว หนึ่ง เมตร จัดอยู่ในพวกคาชาโรดอนโตซอร์ หรือไดโนเสาร์ฟันฉลาม และได้มีการค้นพบเต่าโคราช ตระกูลคิซิลคูมิมิส จระเข้โคราช โคราโตซูคัส เทอโรซอร์ ปลาเกล็ดแข็ง และฟอสซิลหอยเป็นจำนวนมาก ฟอสซิลมหายุคใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน และไม้กลายเป็นหิน ซึ่งค้นพบในชั้นตะกอนกรวดทราย บริเวณราบลุ่มลำตะพัดของลำน้ำมูลและสาขา โดยฟอสซิลที่โดดเด่นระดับผู้นำของโลกคือ ช้างสิบสกุล ค้นพบถึง สิบ สกุล จาก สี่สิบสี่ สกุลที่พบทั่วโลก ค้นพบในแหล่งบ่อทรายของตำบลท่าช้างในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ โดยช้างสิบสกุลได้แก่ ช้างสี่งากอมโฟทีเรียม ช้างงาจอบใหญ่ไดโนทีเรียม ช้างงาจอบเล็กโบไดโนทีเรียม ช้างงาเสียมโปรตานันคัส ช้างสองงาสเตโกดอน ช้างเตตราโลโฟดอน ช้างสเตโกโลโฟดอน ช้างไซโกโลโฟดอน ช้างสองงาไซโนมาสโตดอน ช้างเอลิฟาส นอกจากนี้ยังค้นพบสัตว์ชนิดอื่น ๆ ที่คาดว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลกด้วย เช่น อุรังอุตังโคราชพิเทคัส แรดไร้นออาเซราทีเรียม หมูโบราณท่าช้างเอนซิส ยีราฟคอสั้น ม้าสามนิ้วฮิปปาเรียน กวางแอนติโลป ฮิปโป ไฮยีน่า จระเข้ ตะโขง เต่าขนาด หนึ่งถึงสอง เมตร ด้วยความโดดเด่นเฉพาะของฟอสซิลมหายุคกลางและมหายุคใหม่ รวมทั้งไม้กลายเป็นหิน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัด นายธงชัย ลีอดุลย์ ได้จัดตั้งห้าอำเภอให้เป็นโคราชจีโอพาร์ค ต่อจากสตูลจีโอพาร์ค ได้แก่ อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ